ตัวนี้ก็จะเป็นโมเดลเนาะในการ เอ่อจะให้ดูว่าผุแต่ละระดับเป็นแบบไหนนะคะ ก็ผุระดับที่หนึ่งก็คือแบบ ผิวผิวฟันบางทีก็แบบไม่มองไม่เห็นเลยด้วยซ้ำเนาะที่ที่จะมองเห็นก็จะคือจะผุแบบเป็นรูระดับที่สองที่สามเงี้ยค่ะ แบบนี้เนาะ ไหนเอ่ยเออนี่ ผุแบบนี้เลยก็จะเป็นรูส่วนส่วนเอ่อ ส่วนตรงนี้ตรงนี้จะผุ แบบลึกทะลุโพรงประสาทฟันจะสังเกตเห็นนะคะ ได้ ว่าเอ่อมันจะมีเงา มันจะมีถุงหนองปลายรากฟัน ให้เนาะตัวนี้ผุระดับที่สี่ในการผุระดับที่สี่เนี่ยเราต้องรักษารากฟันเลย ถ้าเกิดว่าผุระดับที่สี่ปุ๊บรักษารากฟันไม่ได้ เก็บไม่ได้แล้วไม่คุ้มกับการเก็บเราก็จะพิจารณาถอนแล้วก็ทำฟันปลอมทดแทนขึ้นมาได้นะคะ